สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้คือผมอยู่ที่วัดชัยมงคลนะฮะทุกคน วัดชัยมงคลเนี่ยก็คืออยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะ อ่า เขาจะเป็นวัดอยู่ที่ริมแม่น้ำปิงเลยนะทุกคนนะฮะ นี่คือเป็นภาพบรรยากาศในวัดนะฮะทุกคน มีเจดีย์ อะไรต่างๆนะ แล้วก็ที่จอดรถนะฮะทุกคน เยอะแยะมากมายเลยนะฮะ จุดเด่นของวัดชัยมงคลเนี่ยทุกคน ก็จะมีจุดกราบไหว้ทำบุญอะไรเยอะแยะมากเลยนะครับ นะฮะ แล้วก็มีจุดที่ จะให้ ซื้อปลาไปปล่อยริมแม่น้ำปิงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นวัดติดริมแม่น้ำปิงนะฮะ ใครอยากทำสังฆทงสังฆทานนะฮะ เดี๋ยวจะพา พาเดินดูให้ทั่ววัดเลยนะฮะวันนี้ทุกคน นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะฮะ เราก็ต้องไป ซื้อปลากันก่อนนะทุกคนนะ นะฮะ ปลาเขาจะอยู่มุมโน้นนะฮะ เนี่ยก็มีคนมากราบไหว้อะไรต่างๆ ฝรั่งฝรั่งนะ มีมา ตลอดเลยนะฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยวจุด อ่า คือบูชาปลาจะอยู่ทางด้านนั้นนะครับ นี่นะฮะ ตรงที่ขายปลาเนี่ยเขาก็จะมีบอกหมดนะทุกคน ว่า ปลาอะไรช่วยเรื่องไหนหอยเหยอะไรต่างๆนะฮะ นกคงนกเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ปลาดุกปลาหมอ ส่วนผมเนี่ยจัดไปแล้วนะฮะ ปลาสวายที่สั่งเข้าไปแล้ว ปลาสวายเนี่ยคือเขาจะช่วยในเรื่องของ โชคลาภอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็ผมลงส้มปล่อยอะไรเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอ้ครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นร้านขายของนะฮะ มีพวกเครื่องดื่ม พวกลอตเตอรี่อะไรต่างๆนะทุกคน ลอตเตอรี่พวกอะไรเงี้ย ใครที่ไหว้พระเสร็จนะฮะ ทำบุญเสร็จ ถ้าอยากเสี่ยงโชคนะครับ ก็มาเสี่ยงโชคแถวนี้ได้นะ ผมปลาสวายนะทุกคน ปล่อยตัวคือเขาจะมี บอกเลยนะครับเนี่ยทุกคน เนี่ย ของผมเกิดวันอังคารก็แปดตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ กบช่วยในเรื่อง อุทิศเจ้ากรรมนายเวรอะไรต่างๆวิบากกรรมนะฮะ ปลาช่อนปลาหมอปลาดุกช่วยเรื่องโน่นนี่นั่นอะไรต่างๆเขาก็จะมีบอกหมดเลยนะทุกคน นี่นะฮะร้านขายก็คือจะอยู่ใต้ต้นไม้มุมนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าใครมาไหว้พระทำบุญนะฮะก็ มาแวะบุ ซื้อปลาที่นี่ไปทำบุญได้นะครับ เอ๊ะทำไมมันมันมันหงายหงายท้องทุกคนรีบไปปล่อยดีกว่า เหมือนมันจะหงายหงายท้องอะ นะ ส่วนจุดที่จะเอาไปปล่อยนะครับ ก็คือ อยู่ทาง ด้านหลังวัดนะฮะทุกคน จุดที่จะเอาไปปล่อยนะฮะ พระเจดีย์เนี่ยไม่ถึงกับเล็กไม่ถึงกับใหญ่นะทุกคนแต่แบบ มีสไตล์เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองมากเลย เอ๊ะชื่อเจดีย์อะไรผมมาหลายครั้งแล้วแต่ผมก็ยังยังไม่ได้อ่านเลยอ๋อ เจดีย์พุทธชัยมงคลนะฮะ ที่วัดชัยมงคลนะทุกคนอำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ นี่คือเจ้าที่นะครับ ด้านนี้ก็คือจะติดริมปิงแล้วนะฮะ นี่นะครับทุกคนมีจุดกราบไหว้อะไรต่างๆบูชามากมายเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น พระจีนพระไทยนะมีหมดเลยเนี่ย <coughs> เจ้าแม่กวนอิมอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะฮะ ถวาย บูชา นี่นะเดี๋ยวจะกลับพากลับมาแล้วเดี๋ยวไปปล่อยปลาก่อน กลัวปลาตาย นะ เดี๋ยวตรงนี้ค่อยกลับมาแวะนะครับ นี่ครับมาถึง ริมแม่น้ำปิงแล้วนะทุกคนตัวนี้ก็คือ ริมแม่น้ำปิงที่ เป็นท่าน้ำของทางวัดจัดให้มีการปล่อยปลา ก่อนอื่นนะฮะ ก็คือจะต้องหยิบใบนี้ก่อนเลย นะครับ เขาเรียกว่าใบ บทสวดนะครับเนี่ยบทสวด คาถาปล่อยปลาปล่อยเต่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เพื่อที่ว่า จะได้ ไม่สวดมั่วๆนะทุกคน นี่นะครับผมก็จะมาปล่อย เดี๋ยวผมต้องเอาไปปล่อยที่ ที่ไกลอ่ะทุกคน เพราะว่าผมเคยมาปล่อยอ่ะ ปลาใหญ่อ่ะ ปลาใหญ่อ่ะกินหมดเลยนะฮะ ผมผมเอาไปปล่อยไกลๆตรงโน้นอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวไปปล่อยไกลๆตรงโน้น เพราะว่า เอามา ไปปล่อยใกล้ๆอ่ะ ปลาใหญ่มันกินหมดอ่ะทุกคน นี่ปล่อยตรงนี้ เนี่ยทุกคนอธิษฐานเสร็จแล้ว ก็จะปล่อยกันนะครับ ตรงนี้ อ่ะ จะปล่อยตรงนี้ แต่มันหงายท้องแล้วทุกคน เออพอปล่อยจริงๆแล้วไม่หงายทุกคน ไปนะครับ เจริญเติบโตงอกงาม พอปล่อยจริงๆแล้วไม่หงายนะครับ ไปแล้ว ถ้าปล่อยที่นั่นแล้วแบบ ปลาใหญ่มากินหมดทุกคน ถ้าปล่อยที่นั่นอ่ะ อืม นี่คือท่าน้ำที่ เขา จัดให้มีการปล่อยปลานะครับ ท่าน้ำของวัดชัยมงคลนะฮะ ก็ตรงนี้แหละนะที่เขาไหลไปทางโน้นน่ะ แถวนี้แหละที่เขารับนักท่องเที่ยวไป เอ่อ ไปส่งที่ร้านอาหารแห่งนั้นนะฮะ แถวนี้แหละฮะ เรือ เรือแบบนี้นะฮะที่เขารับนักท่องเที่ยวไป เหมือนจะเป็นเจ้านี้หรือเปล่ามันนะฮะ รับนักท่องเที่ยวจาก แถวนี้นะฮะ แล้วก็ไปที่ร้านอาหารแถวบ้านผมอะนะฮะทุกคน ฝั่งนู้นก็คือจะเป็นร้านอาหารนะครับ ตรงจุดนี้ก็สำหรับปล่อยปลาเล็กนะฮะ สำหรับปล่อยปลาเล็กให้หลุดพ้นจากปลาใหญ่ นะครับ เขามีตะข่ายป้องกันนะทุกคน เดี๋ยวพาไปดูในจุดต่อไปนะฮะ เป็นข้างหน้าของพระอุโบสถนะทุกคน กำลังจะเดินเข้าไปข้างใน นะฮะ ก็หลังจากที่ ไปปล่อยปลาเสร็จก็มาไหว้พระตรงนี้ได้นะทุกคนนะ เนี่ยเขามีอะไรเตรียมมาให้เยอะแยะมากมายเลยนะ อันนี้ก็คือภายในพระอุโบสถนะทุกคน ก็มีจุดกราบไหว้บูชาอะไรเยอะแยะเลยนะฮะทุกคน แล้วก็มี พระสงฆ์นะฮะเหมือนคอยนั่ง สวดมนต์อะไรต่างๆนะสำหรับคนที่ต้องการที่จะมาทำสังฆทานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่า ปลาก็สามารถเอามาสวดอะไรตรงนี้ได้นะครับ นี่นะฮะก็คือภายในนะครับ ภายในพระอุโบสถนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะ ออกไปเดินทำบุญข้างนอกกันอีกนะครับทุกคน เพราะว่า มีหลายจุดที่ข้างนอกยังไม่ได้แวะเลยนะฮะ ตรงนี้จะเป็นจุด ทำบุญกระเบื้องมุงหลังคานะฮะ ทำบุญเสร็จนะฮะเนี่ยแผ่นละยี่สิบบาทกระเบื้องมุงหลังคานะฮะ อยู่ตรงนั้นแล้วก็มาเขียนชื่ออะไรต่างๆมา เขียนชื่อตัวเองนะฮะ คำอวยพรอะไรต่างๆนะฮะทุกคน นี่คือกระเบื้องเตรียมพร้อมสำหรับการทำบุญนะเป็นมัดเป็นมัดเลยนะทุกคน และข้างในนะฮะก็คือจะเป็น พระแม่กวนอิมนะฮะทุกคน มีจุด ไหว้จุดธูปจุดเทียนด้วยนะครับ จุดเติมน้ำมันตะเกียงนะฮะมีหมดเลย แล้วก็ที่บูชานะฮะก็ พวกสังฆทานอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เยอะนะฮะ จุดธูปจุดเทียนที่บูชาด้านเนี้ยนะฮะทางด้านขวามือเป็นร้านเป็นร้านเลยนะฮะแล้วก็จุดขายสังฆทานเป็นจุดเป็นจุดเลยนะทุกคน นะฮะตรงนั้นก็คือเป็นประตูทางเข้านะฮะ เป็นซุ้มทางเข้านะครับแล้วก็พอเดินเข้ามานิดหน่อยนะฮะ ก็จะเจอ เจดีย์พุทธชัยมงคลนะฮะตั้งตระหง่านอยู่ตรงนี้นะฮะทุกคน เนี่ยนะฮะเจดีย์พุทธชัยมงคลตั้งตระหง่านอยู่ตรงนี้แล้วก็ สามารถ ไปบูชาไป ซื้อปลาอะไรต่างๆไปปล่อยตรงนั้นได้นะครับ จุดกราบไหว้บูชามีเยอะมากเลยนะฮะทุกคน เนี่ยนะฮะเจดีย์พุทธชัยมงคลเนี่ยไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับผมว่าเป็นขนาดกลางๆอ่ะทุกคน นะ ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะฮะ นี่นะครับคนก็ซื้อนกซื้อปลาซื้อหอยอะไรนะไปปล่อย แถวนั้นเยอะแยะเลยนะฮะ อ่า เสียงผมอาจจะแหบๆแห้งๆหน่อยนะทุกคน โอเคนะครับ นะ ก็เดี๋ยวจะไปอีกวัดหนึ่งต่อนะฮะทุกคน โอเคนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะที่ติดตามรับชมรับฟังนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะทุกคนนะ นะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้หน่อยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับจะได้ดูคลิปใหม่ๆด้วยกันนะฮะ โอเคครับนำบุญมาฝากทุกคนนะครับสาธุครับ